สวัสดีค่ะ ช่องคุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีค่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณกอเพชรจะไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญอีกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถามดูกันค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เป็นชุดที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ปลายเดือนแล้วนะครับ ได้รับการติดต่อมาจากคุณกฤษณาซึ่งเป็นสะพานบุญ ติดต่อให้เราส่งไม้เท้าให้เยอะมากนะครับ สำหรับที่นี้จะส่งไปที่ สำนักสงฆ์ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ให้กับหลวงปู่บุญเสริมนะครับ ซึ่งคุณกฤษณาติดต่อให้กับหลวงปู่แล้วก็ หลวงปู่จะได้ แจกให้กับญาติโยมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญด้วยครับผม
ค่ะ
หน้าบ้านดีมากๆเลย ส่วนครั้งต่อไปเดือนหน้าก็มี คิวจองมาแล้ว2ที่นะครับ ก็มีที่ อบตที่แพร่ที่หนึ่งนะครับ มีท่านสะพานบุญที่ภาคเหนือติดต่อมานะครับ แล้วก็มีเป็น อีกครั้งหนึ่งที่ส่งไปที่ อบตที่อุดรธานีก็อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีมา2ที่แล้วก็ ที่เหลือก็รอประสานงานมานะครับ
ได้ค่ะ
ต้องขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมกันออกมาทำความดีด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปเลยนะครับ ก็ขอฝากช่องติดตามผลงาน ติดตาม กิจกรรมทำความดีของเราได้ที่ เพจ Facebook ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีทำความดีเพื่อสังคม ช่อง YouTube ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรี และช่อง YouTube Commissioner แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ
ค่ะ
ขอเชิญติดตามได้ครับผม
ค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1บุญถ้าท่านไหนต้องการเป็นสะพานบุญคอมเมนต์มานะคะอยู่ใต้คอมเมนต์ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณกอเพชรจะมีเบอร์โทรติดต่อ เอาไว้ให้ในคลิปในใต้คลิปนี้เนาะ
ครับ
ได้ค่ะงั้นเหมือนเดิมนะคะ คุณกอเพชรก็ไปส่งไม้เท้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ มีต้นไม้สวยๆมาฝาก สวัสดีนะคะ